เอาครับตั้งใจดีๆครับกล่าวคำขออุปสมบทเอสาหังพันเตดังๆฟังชัด
เอสาหังพันเต สุจิลาปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะละพายาหังพันเต สัตตะภควะโตธัมมวินเยปภัชชังละพายังอุปสัมปทัง ทุติยัมปาหังพันเต สุจิลาปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะละพายาหังพันเต ตัตตะภควะโตธัมมวินเยปภัชชังละพายังอุปสัมปทังตติยามปาหังพันเต สุจิลาปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะละพายาหังพันเต ตัตตะภควะโตธัมมวินเยปภัชชังละพายังอุปสัมปทัง
อหัง
อหังพันเตปภัชชังยาจามิอิมานิกสายานิวัฏฐานิขเหตวาปภาเชทะมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเตปภัชชังยาจามิอิมานิกสายานิวัฏฐานิขเหตวาปภาเชทะมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะตติยัมปิอหังพันเตปภัชชังยาจามิอิมานิกสายานิวัฏฐานิขเหตวาปภาเชทะมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ
เอาต่อไปว่าตามเกสา
เกสา
โรมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เอาต่อไปว่าอหังพันเตสรณสีลังยาจามิ
อหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิ
เอาคอยว่าตามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมะหังวทามิตังวเทหิ
อามะพันเต
ต่อไปว่าตามพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง อามา
อามะพันเต
ต่อไปว่าตามปหานาติปาตาเวรมณี
ปานาธิปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
อภัมมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
วิการะโภชนาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณี
นัจจคีต วาทิตะ
วิสูกทัสนา
วิสูกทัสนาเวรมณี
มาราคันทะวิเรปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณี
มาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
ชาตะรูปะระชตะปฏิคหนาเวรมณี
ชาตะรูปะรัชตะปฏิคาหานาเวรมณี
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสัมมาทิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสัมมาทิยามิอิมา นิ
อีกเที่ยวหนึ่งอิมานิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสัมมาทิยามิ
เอาต่อไปว่าอหังพันเตนิสยังยาจามิ
อหังพันเตนิสยังยาจามิทุติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิ
ต่อเลยอุปชาโยเมพันเตโหหิ
อุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิ
ปฏิรูปัง สาธุพันเต
สาธุพันเต
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ
สาธุพันเต
เอาต่อไปว่าอชัตตเคธานิเทโร
อัจฉตะเคธานิเถโรไมหังพาโลอหัมปีเถระสะพาโลอัจฉตะเคธานิเถโรไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโล อัจฉตะเคธานิเถโรไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโล
เอาคอยรับอามะพันเตนะอายันเตปโต
อามะพันเต
อายังสังคติ
อามะพันเต
อายังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อายังอันตรวาสโก
อามะพันเต
คอยตอบให้ดีนะสันติเตเอวรูปาอาพาธาอคุทัง
นัตถิพันเต
คันโท
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปปมาโร
นัตถิพันเต
มนุสโสสิ อามะพันเต
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ภุชิโสสิ
อามะพันเต
อะนะโนสิ
อามะพันเต
นะสิราชพโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณวีสติวโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปัตตจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ
อหังพันเตวรุตตโมนามะ
โกนามะเตอุปชายโย
อุปชายโยเมพันเตอายสมา จิตตสุโภนามะ
อ่าต่อไปว่าสังฆัมพันเตอุปสัมปทังยาจามิ
สังฆัมพันเต อุปสัมปทังยาจามิอุลุมตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ พันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิอุลุมตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิอุลุมตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ
อ่าได้กราบหลวงสัง